สวัสดีครับ วันนี้ไปดักปลาไหลด้วยเหยื่อลูกเขียดลวกกันนะครับ จำนวนกระบอกลั่นดักปลาไหลที่ผมจะเอามาดักวันนี้นะครับ ห้าสิบกระบอกนะ ก็จะเอามาดักในไม้สวนปาล์มและก็ในนานะครับ โอเคครับผม ก็วิธีการดักก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ควรมาลุ้นกันตอนเช้านะ โอเคครับผม ก็ได้เวลามาเก็บกระบอกลั่นดักปลาไหลกันแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันด้วยกันนะ ว่าจะได้ปลาไหลเยอะไหมนะครับวันนี้ ก็มาดูกันดีในสวนปาล์มก่อนนะครับ ได้ไหมกระบอกเล็ก ไม่ได้นะครับ อืมได้ครับ โอ้ตัวใหญ่เลย นี่ตัวใหญ่เลยนะครับ ได้มาหนึ่งตัวแล้วนะ ได้แล้วไหม โอ้ได้แล้วครับ อืมตัวใหญ่ลาว โอ้โห วันนี้ได้แต่ตัวใหญ่ๆนะ เห็นตัวอยู่นะครับ โอเคครับก็มาดูกระบอกลันดักปลาไหลกันในนามั่งนะ กระบอกนี้ เกือบจมน้ำไปแล้ว ได้ไหม เหยื่อยังมีอยู่เลยนะครับลูกเกียด ไม่ได้ อืม ได้ลาวครับ โอ้ตัวเล็กอีกแล้ว <laughs> ในน้ำมีแต่ตัวเล็กๆจริงนะ ไม่ตัวใหญ่เลย อืมได้ครับ อู้ตัวใหญ่ มีตัวใหญ่เลยครับผมในนานี้ ได้ครับแต่ว่าตาย อุ้ยตัวใหญ่เสียด้วย เห็นนั่งเลยนะครับ ตัวนี้ตายนะ กระบอกนี่อยู่ที่หัวมุมหน้านะครับ ยังก็ว่าปลาไหลจบอยู่ที่หัวมุมหน้านะ มาดูกันว่าจะได้ไหม อ๋อได้ครับ อุ้ย ตัวใหญ่ด้วย ปลาไหลอยู่ที่หัวมุมหน้าจริงนะครับ ได้นะครับ หัวมุมหน้าหญ้าหลอกๆนะ ปลาไหลอยู่จริงครับ ปานปาน กระบอกตรงนี้ก็อยู่ที่หัวมุมหน้าเหมือนกันนะครับ ได้ไหม ได้ครับแต่ว่าตาย เมือกออกมาแบบนี้ตายแน่นอนครับ อือหือ ตัวใหญ่กันลาว นี่ ตายแล้วครับ กระบอกลั่นกระบอกสุดตายแล้วนะครับ ได้ไหม อืมได้ครับ กระบอกสุดตายได้ตัวนะครับ ก็เก็บกระบอกลั่นหมดแล้วนะ ก็ไปเทปลาไหลกันนะครับ วันนี้ได้เยอะนะแต่ว่าตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าใด ไปเทปลาไหลกัน ก่อนนี้นะครับปลาไหลต่างมดนะตีได้วันนี้ สิบเก้าตัวนะครับ ปลาไหลตายสองตัวด้วย ก็สรุปว่าดักปลาไหลด้วยเหยื่อลูกเขียดนะครับได้สิบเก้าตัวนะ